เมื่อกี้ก็ได้ สี่สิบห้า สี่ครับ มีลูกค้าถามมานะครับ เพื่อนๆกันนะครับ ว่าโจทย์คือว่าอยากจะให้ตี เจ็ด กรัมให้ได้สัก ห้าสิบ เมตร ด้วยคัน StreamWORK The Light Runner นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีด้วยรอก เบอร์ C สองพันห้า S ก่อนนะครับ ด้วยสาย พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ อันนี้เป็น ศูนย์จุดแปด ของ Duel ถัก แปด นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ว่า เจ็ด กรัมนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ
เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อ micro jig ขนาด เจ็ด กรัมนะครับ เหยื่อตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ตีออกไปเลยครับ มาดูกันครับ
ติดหน้ารอกเดี๋ยวลองเอาตัววัดมาวัดดูนี่ครับ ติดตั้งตัว วัดระยะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้วยคัน เจ็ดฟุตสี่นะครับ ที่ตีออกไปเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะครับ เหยื่อมาถึงใกล้ๆแล้วนะครับ ได้ประมาณ สี่สิบห้า เมตรนะครับ ศูนย์จุดแปด โอเคนะครับ เมื่อกี้ได้ สี่สิบห้า เมตร เดี๋ยวเรามาลองใช้สายเบอร์ที่เล็กดูนะครับ ตัวนี้ผมใส่ พี อี ถักสี่ของ วาย จี เค ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แต่เป็นรอกที่หน้าแคบลงนะครับ การคลายสายอาจจะไม่เท่าตัวนี้ ยังไงเดี๋ยวไปลองดูกันครับ ใส่สายเบอร์ ศูนย์จุดสองห้า ถักสี่ วาย จี เค เดี๋ยวลองตีให้ดูครับ โอเค เดี๋ยวมาวัดดู ประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบแปด เมตรครับ เป็นรอกที่หน้าหน้ากว้างนะครับ หน้าขอบสปูลกว้างนะครับ เป็นเบอร์ สองพัน นะครับ เป็น Vanquish เหมือนกัน แล้วก็จะใส่ พี อี ศูนย์จุดสี่ นะครับ ของ วาย จี เค เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวนี้จะทำระยะได้ดีตามที่คาดไหม เดี๋ยวดูกันครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ อันนี้ รอกเบอร์ สองพันห้า นะครับ สาย พี อี ศูนย์จุดสี่ นะครับ ถักสี่ โอเคครับ ถึงเป้านะครับ ห้าสิบสาม เมตรนะครับ โอเคครับ ก็สรุปให้ฟังนะครับ คือด้วยการที่เป็นรอกที่หน้ากว้างนะครับ เบอร์ C สองพันห้า นะครับ เบอร์ใหญ่ก็จะทำให้การคลายสายได้เร็วกว่านะครับ ตามที่สันนิษฐานไว้นะครับ ส่วน ถึงรอกตัวเนี้ยเบอร์เป็นเบอร์เล็กนะครับ ถึงจะใส่สาย พี อี ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งเป็นสายที่เล็ก แต่ก็ไม่ได้ทำให้ระยะต่างกับ ศูนย์จุดแปด มากเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ศูนย์จุดแปด น่ะเป็นรอกเบอร์ C สองพันห้า S นะครับ ตัวนี้ก็การคลายสายก็ทำได้ดีนะครับ ถึงจะเป็นสายเบอร์ใหญ่กว่าเขานะครับ ศูนย์จุดแปด ส่วนตัวที่ทดลองตัวสุดท้ายเนี่ยดีที่สุดครับ ทำได้ถึงเป้าตามโจทย์ ห้าสิบ เมตรนะครับ รอกเบอร์ สองพันห้าร้อย แล้วก็สาย พี อี ศูนย์จุดสี่ แต่ผมว่า ศูนย์จุดแปด ก็ทำได้เหมือนกัน เจ็ด กรัม ห้าสิบ เมตรนะครับ ด้วยคัน StreamWORK The Light Runner นะครับผม ฝนจะมาแล้ว เดี๋ยวไปกันก่อนครับ สวัสดีครับ